สวัสดีครับหนุ่มโอ๋ ชาแนลนะครับ ตอนนี้พา จูดี้กับจีน่านะครับ ลงมา เดินนะครับ เห็นคนก็เดินตามคนไปแล้ว มามาจูดี้มาจูดี้ จูดี้จีน่า ไปแล้วไปแล้ว มามามา จูดี้ มันเคยไปตึกนั้นแล้วก็ ไม่กลับมาเลย <laughs> ครั้งหนึ่ง จูดี้จูดี้ ไปแล้ว <laughs> ไปกับช่างแล้วเรียบร้อยนะ มามามา มามามา จีน่ามานี่ มา จูดี้อยู่ไหน จูดี้อยู่ไหน จูดี้อยู่ไหนทำไมไม่มาด้วย มาแล้วมาแล้ว จูดี้ เรียกจูดี้หน่อยเร็ว จูดี้จูดี้ <laughs> มาแล้วนะ <laughs> จีน่าไม่ต้องไปจีน่า ซ่อนตัวแล้วนะ จูดี้ซ่อนตัวแล้วเห็นแต่หัว ดำๆมีการซ่อนตัวอยู่ อันนี้อะไรวะมาซ่อนตัวกับคนทำไมเนี่ย มาซ่อนตัวเหรอ เรียกจีน่าหน่อย เรียกจูดี้หน่อยแล้วจีน่า จูดี้ จูดี้ หมอบลงต่ำมากมองไม่เห็นเลย หมอบอยู่ในหญ้าในพงหญ้า จูดี้นะครับจูดี้ จูดี้ เอ้ยจีน่า <laughs> หลงชื่อ จีน่า จีน่า เรียกจูดี้ดิ จีน่า ก็ ตัวโตขึ้นเร็วมากทั้งสองตัวนะครับ ดูเราจะแอบ กลับไปก่อนมันจะทำยังไง จูดี้ มาอยู่ในร่มเข้าร่มมา ตอนนี้หมอบอยู่ที่โน่นนะฮะเดี๋ยว มองไม่เห็นเนาะ นี่ฮะหมอบอยู่เดี๋ยวจะชี้ให้ดู หมอบอยู่แถวๆนี้นะฮะ <laughs> เหมือนกับซ่อนตัวเนี่ยหมอบลงไปนะไม่เห็นเลยตอนนี้มิดเลย หญ้าก็ไม่ได้สูงมากนะ จีน่าไปตามจูดี้ดิ เอ้า ตามจูดี้หน่อยแล้วไปตามจูดี้หน่อย จูดี้ไปไหน มาซ่อนตัวแต่กับเรา นั่งแล้วนะอยู่กับคนแล้วตอน ไอ้ตัวนี้ มันขี้อ้อน <laughs> โผล่หัวขึ้นมาแล้วโผล่หัวขึ้นมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เราไม่สนใจมัน เดินมาหาเราแล้ว มาแล้วมาแล้ว เดินมาแล้ว เดี๋ยวเราจะ ไปก่อนมันจะทำยังไง มาเร็ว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  มาแล้ว มาแล้ว แม่ ไหนบอก ไปซ่อนตัวทำไมเมื่อกี้นะฮะ นึกว่าจะลาออกแล้วไม่อยากดูด้วยกันแล้ว นึกว่าจะลาออกแล้วนึกว่าจะไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้ว ใช่ไหม ไปไหนมาเมื่อกี้เนี่ยจูดี้ จูดี้ไปไหนมา ไปไหนมา ไม่ต้องมาอ้อน ไม่ต้องมาอ้อนเลย ไปซ่อนตัวทำไมเมื่อกี้เนี่ยฮะ ไปซ่อนตัวทำไม เหมือนเขาอยากไปทางโน้นทั้งสองตัว มาทางนี้มา ทางนี้ นี่ กำลังซนนะครับกำลังดื้อกำลังซน จูดี้กับจีน่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจูดี้กับจีน่าด้วยนะครับ จูดี้สีดำนะครับจีน่าสีขาว สังเกตว่า จีน่านี่จะมีรูปหัวใจด้วยนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยมีรูปหัวใจด้วยจีน่า จะไปไหนกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าปล่อยเดี๋ยวก็วิ่งหนีอีก <laughs> จูดี้กับจีน่านะเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวจะพามาเดินนานๆ จีน่า จูดี้ อายุประมาณ2 เดือน ตอนนี้ตัวโตน้ำหนักเพิ่มขึ้นกินเยอะ ถ้าปล่อยเชือกกลัววิ่งออกไปนอกถนนแล้วก็ เดี๋ยวรถชน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามจูดี้กับจีน่าด้วยนะครับ ในช่องหนุ่มโอ๋ชาแนลนะครับ จูดี้ จีน่า เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นอาบน้ำนะครับ เมื่อวัน ไหน เมื่อวานวันพุธ วันนี้วันพฤหัส วันอังคารนะวันอังคารอาบแล้วรอบนึง เดี๋ยววันนี้ก็อาบอีกรอบนึง โอเคขอบคุณสำหรับการ ติดตามจูดี้กับจีน่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจูดี้กับจีน่าด้วยนะครับในช่องหนุ่มโอ๋ชาแนลนะครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายผู้ชมก่อนเร็ว อ้าวจูดี้